มาพูดคุยกันต่อในช่วงอ่านเกมนะคะคุณผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพูดคุยกับพี่เล็กแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขต่างๆออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบเรื่อง GDP ไตรมาสสองหรือแม้กระทั่งเรื่องการเจรจาของจีนกับสหรัฐที่เขาเลื่อนออกไปเห็นเสร็จแล้วเราจะมาขมวดปมกันหลังจากที่เราเห็นสิ่งที่ตลาดบอกเหมือนกันหมดเลยนะคะพี่เล็กก็คือเอาล่ะตลาดจะปรับฐานแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาฟังมุมมองของพี่เล็กกันนะคะว่าถ้า พี่เล็กมองตลาดจะปรับฐานจริงไหมและถ้าจะปรับฐานในเชิง Fundamental เองโอกาสที่เซ็ตจะปรับตัวลงมามีฐานอยู่ข้างล่างแค่ไหนพูดคุยกันนะคะกับพี่เล็กพิชัย เลิศสุพงศ์กิจจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอยครับอืม
พี่เล็กเห็นหมดแล้วไตรมาสสองออกมาจริงๆแล้วออกมาต้องบอกว่าที่ที่ดีกว่าคาดก็พอมีที่แย่กว่าคาดก็เยอะ
อืม
ส่วน GDP ก็ต้องบอกว่าดีกว่าคาดถ้าจากตัวเลขที่ตลาดประเมินกันลบสิบสามขึ้นไปนะคะออกมาที่ สิบสองจุดสอง ก็น่าจะบอกว่าดีกว่าคาดแต่ว่ามันก็ต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ กว่าปีของเรานะคะส่วนการเลื่อนการเจรจาการรีวิว trade war ของสหรัฐกับจีนเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดพอเราขมวดปมเสร็จแล้วพอมันพอมันขมวดปมเสร็จแล้วทุกคนบอกว่าก็ไม่ได้จริงๆไม่ได้มีอะไรเหนือความคาดหมายนะคะพี่เล็กเพียงแต่ว่าพอเซ็ตหลุด หนึ่งพันสามร้อย ปุ๊บ ทุกคนทุกคนกลับมาพูดในในเสียงเดียวกันหมดเลยบอกเอาล่ะนี่ไงเข้าสู่ช่วงของการปรับฐานละในมุมของพี่เล็กพี่เล็กมองยังไงคะ
อืม ครับในทางเทคนิคเนี่ยเราหลุดตรง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยม กรอบที่เราพยายามสร้างฐานมาพักใหญ่ๆการหลุดตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าข้างล่างดาวไซด์ก็เปิดนะฮะคราวนี้วันนี้พยายามกลับขึ้นมายืนเหนือตรง หนึ่งพันสามร้อย จุดแต่ไม่ได้แข็งแรงอะไรเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยเราก็คงต้องรอให้เห็นฐานใหม่ก่อนนะฮะตรงแนวรับถัดไปหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ก็ไม่ได้แข็งแรงนักอาจจะเริ่มแข็งแรงจริงจังก็ต้อง หนึ่งสองห้าศูนย์ บวกลบลงไปนะครับ และในช่วงนี้เนี่ยตัวงบที่ออกมาในภาพรวมเนี่ยจะสังเกตว่าดึงให้ อี พี เอส ของตลาดหุ้นเนี่ยลงมาเหลือแค่ หกสิบ บาทต่อหุ้นนะฮะ แล้วถ้าดูในช่วงครึ่งหลังของปีก็จะดึงลงอีก อ่า ตอนนี้ Market Consensus เนี่ยก็ถูกดึงลงไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด นะ นั่นหมายความว่าณระดับดัชนี หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยเราเทรดกันที่ พี อี ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า เท่าของประมาณการกำไรในปี หกสาม ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับ ค่าเฉลี่ยของในแถบเอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เท่านะฮะ ของเรา พี อี สูงกว่าชาวบ้านเขานะฮะ แล้ว earning เนี่ยก็ดูครึ่งหลังก็ยังหดตัวอยู่ อันนี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของเราแล้ว ที่เราพึ่งพิง
ค่ะ
รายได้จากการส่งออกแล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยปาเข้าไป เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะ เพราะฉะนั้นตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็คงจะฟื้นตามหลังชาวบ้านเขานะครับ คราวนี้ ในเชิงเมื่อเมื่อ valuation ไม่ค่อยจูงใจเนี่ยเล่นหุ้นตัวใหญ่อาจจะยากนิดหนึ่ง จะสังเกตว่าในช่วงสัปดาห์หลังๆเนี่ยคนไปเล่นหุ้นตัวที่ไซส์เล็กนิดหนึ่ง หรือตัวที่มีผลการดำเนินงานออกมาดี แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องนะฮะ ก็หยิบเป็นตัวๆไปว่าจะไปเล่นหุ้นใหญ่อย่างพลังงานก็ต้องรอให้ ตัวเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวดีกว่านี้ทำให้ราคาพวกปิโตรเคมีหรือน้ำมันดีกว่านี้นั้นพลังงานก็ดึงดูอืดๆอยู่ ตัวสเปรดของทั้งปิโตรเคมีทั้งค่าการกลั่นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว ส่วนในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยแม้จะซื้อขายกันที่ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่าของมูลค่าตามบัญชีเนี่ยแต่ความกังวลเกี่ยวกับคุณภาพสินทรัพย์ปัญหา เอ็น พี แอล ยังอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่นำตลาดอีก ครั้นจะไปดูกลุ่มไฟฟ้าซึ่งพักมา ร่วมเดือนกว่าละนะกลุ่มนี้ก็ยังมีความไม่ชัดเจนเรื่องของการทบทวนแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด นะจะสังเกตว่า
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆ โดยเฉพาะอย่างตัวกราฟซึ่งติดเรื่องเพิ่มทุนเนี่ยก็ยังฉุดตลาดอยู่นี่เผลอแป๊บเดียวถอยลงมาเหลือ สามสิบเอ็ด บาทใกล้เคียงราคาเพิ่มทุนที่ตรง สามสิบ บาทเข้าไปทุกขณะนะฮะก็คงทำให้การเพิ่มทุนเนี่ยต้องออกแรงมากขึ้นนะฮะ คนดูหุ้นเป็นตัวๆนะตอนนี้นะฮะตีมบาทอ่อนนะคือ เงินดอลลาร์ซึ่งอ่อนมาเยอะมากเลยตอนนี้กระเตื้องขึ้นมาก็ทำให้บาทของเราเริ่มกลับมาอ่อนบ้างทำให้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะซึ่งแต่ละตัวก็มีประเด็นเฉพาะตัวนะโดดเด่นขึ้นมาอย่างตัว ฮาน่า ตัว เค ซี อี ตัว เดลต้าผลประกอบการก็ดีอยู่แล้วและมีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องอันนี้ก็ไปได้นะฮะ ในส่วนของกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ยังมีตัวอย่างเมกา ตัว พี อาร์ เอ็ม พวกนี้เราคิดว่าจะเด่นกว่าตลาดในระยะถัดไป แล้วก็รวมถึงตัวที่กำไรมีแนวโน้มดีต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลังของปีด้วย เช่น ที คิว เอ็ม ซี บี จี แล้วก็ตัว อาร์ เอส ครับนะตอนนี้ระหว่างที่หุ้นใหญ่ยังแกว่งหาฐานอยู่ ก็ไปหาหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่ไปได้โดยมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าฟังจากพี่เล็กแล้วคือในเมื่อเซ็ตยังหาฐานแล้วหุ้นใหญ่ไม่ไป จริงๆแล้วเราเราอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการที่จะหยุดเขาเรียกว่าอะไรในการที่จะอยู่เฉยๆได้ไหมพี่เล็ก เพราะว่าการหาฐานน่ะการหาฐานอย่างที่พี่เล็กบอกก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ มันก็อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแกร่งนะ แล้วมันยังมีdownside ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวกลบ การที่เราเข้าไป trading ในช่วงนี้มันก็ดูจะมีความเสี่ยงมากกว่าสถานการณ์ปกติที่เซ็ตเป็นขาขึ้นนะคะ
ก็เป็นอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เล่นตลาดนะเราสามารถเล่นในส่วนของหุ้นรายตัวได้นะฮะและในหุ้นที่ว่าเนี่ยก็มีคนจ้องรอซื้ออยู่
อืม
โอกาสที่จะเห็นการปรับฐานแรงๆก็อาจจะยากนิดหนึ่งครับ
ค่ะ แต่ว่าธีมบาทอ่อนธีมบาทอ่อนเนี่ยค่อนข้างชัดแล้วก็แล้วก็เห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว การที่เราล้อไปกับธีมหรือว่าการที่เราเลือกลงทุนเป็นรายตัวณณเวลานี้เนี่ยสัดส่วนในการลงทุนเราควรจะมีสักเท่าไหร่ดีคะพี่เล็กหรือว่าเราโยกจากหุ้นใหญ่ไปทั้งหมดเลย
โอ้อันนี้ตอบยาก มันไม่ถึงขนาดนั้นละฮะคือต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราไม่ได้เล่นเพราะบาทอ่อนอย่างเดียวแต่ตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ตัวเฉพาะตัวเลยอย่างตัว ฮาน่า ก็ได้ประโยชน์จากทั่วโลกเลยที่กำลังลงทุน ห้าจี ทำให้มีความต้องการอุปกรณ์ ไอ ที ที่เกี่ยวเนื่องกับ ห้าจี เยอะเป็นตัว ฮาน่า แม้ผลประกอบการไตรมาสสามอาจจะแผ่วลงบ้างเนื่องจากมีการ ซื้อ ไปสต็อกเยอะในช่วง คิว สอง นะอย่างไรก็ดีถ้ามองข้ามไปไกลๆนะฮะเราเชื่อว่าผลประกอบการยังคงดีต่อเนื่องในปีหน้าส่วนตัว Delta ก็เป็นเรื่องของ เขาผลิต power supply ให้กับพวก cloud นะซึ่งตรงเนี้ยเราก็เห็นชัดเจนว่ามันเป็น mega trend นะที่มีการ move ไปหา ระบบ cloud มากขึ้นทั่วโลกนะหรืออย่าง เค ซี อี นะก็เล่นกันเรื่องการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคตนะครับเขาเองเป็น first tier supplier ที่ส่งตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้กับพวกยานยนต์แต่พวกนี้คือแต่ละตัวก็มีประเด็นเฉพาะเรื่องบาทอ่อนเป็นตัวช่วยที่เข้ามาหนุนอีกอีกเรื่องหนึ่งมากกว่าครับ
อืมก็คือแปลว่าจริงๆแล้วยังยัง trading ได้แหละแต่ว่าถ้าตัวไหนที่มี catalyst ด้วยอันนี้ก็จะยิ่งสนับสนุนเข้าไปใหญ่
ใช้คำว่าลงทุนดีกว่าเพราะหุ้นพวกนี้อาจจะไม่เหมาะกับการซื้อเทรดครับ
ค่ะอ่านี่เป็นนี่เป็นธีมไอเดียในช่วงนี้สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในมุมพี่เล็กนะคะ งั้นมาดูกันที่คำถามที่ผู้ชมถามเข้ามาเพิ่มเติมบ้างนะคะ พี่เล็ก ผู้ชมถามว่า ที ยู ยังยังโอเคไหม แล้วก็ล้อไปกับธีมบาทอ่อนได้ไหม
ก็จริงๆบาทอ่อนเนี่ยเดี๋ยวมันอ่อนเดี๋ยวมันแข็งมาสลับกันไปนะครับถ้าจะเล่นหุ้นพวกนี้เนี่ยมองหาตัวพื้นฐานของมันดีกว่านะฮะอย่าง ที ยู ตัวผลประกอบการเนี่ยต้องถือว่าออกมาดีเกินคาดนะครับแล้วตั้งแต่ คิว สอง แต่ คิว สอง เนี่ยความต้องการทูน่าอาจจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะเลยทำให้ผลประกอบการของ ที ยู เนี่ยออกมาดีเกินคาดนะครับเราก็นำไปสู่การปรับประมาณการกำไรขึ้นโดยใน คิว สอง เนี่ยกำไรโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วรายได้รวมก็ยังโต สามเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ product เรื่องทูน่าซาดีนแมคเคอเรลเนี่ยอันนี้โตดีหมดเลยพวกนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมนะฮะตัวที่เด่นก็คือตัว profit margin ที่ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ดีขึ้นจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง คิว สอง ปีที่แล้วนะตัวปันผลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะก็จะสังเกตว่าตั้งแต่ประกาศงบมาเนี่ยตัว ที ยู ก็ขยับซิกแซกแกว่งขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็สามารถทะลุกรอบแนวกดนะซึ่งอยู่แถวบริเวณ สิบสี่ บาทขึ้นมายืนอยู่แถวเนี้ยได้อยู่หลายวันแล้วนะทิศทางน่าจะซิกแซกขึ้นต่อครับ
อ่างั้นก็ถือว่าอันนี้เข้าธีมเข้าธีมแล้วก็มีมีปัจจัยพื้นฐานสนับสนุนให้สามารถจะถือลงทุนระยะยาวต่อไปได้นะคะ
ใช่ ถูกถูกครับ
ค่ะแล้ว ซี บี จี ล่ะคะ ซี บี จี ก็เป็นหุ้นที่คุณผู้ชมมีอยู่เยอะนะ จริงๆก็น่าจะโฮกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำมาโดยตลอดแล้วเราก็อัปเกรดมันขึ้นด้วยนะฮะปีตอนนี้เราเห็นว่าเขาควบคุมต้นทุนได้ดีและสามารถประหยัดต้นทุนจากการทำแพคเกจจิ้งได้ดีขึ้นน่าจะเซฟได้อย่างน้อยสองร้อยล้านบาทต่อปีจะเห็นชัดขึ้นในตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปขณะเดียวกันเนี่ยเขาได้ส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้นในพม่าก็ดีในเขมรก็ดีนะแล้วตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะเพราะฉะนั้นตัวคาราบาวเนี่ยจะสังเกตเป็นหุ้นน้อยตัวนะฮะที่เป็นการอัปเกรดทั้งตัวประมาณการกำไรแล้วก็ราคาหุ้นเป้าหมายขึ้นนะอย่างเราเองเราก็อัปเกรดขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะฮะโดยที่ราคาปัจจุบันเนี่ยเทรดอยู่ที่ forward พี อี ปีนี้ประมาณ สามสิบสอง เท่าปีหน้าประมาณ ยี่สิบห้า เท่านะฮะตัวนี้ก็คำแนะนำทางด้านปัจจัยพื้นฐานก็เป็นซื้อราคาหุ้นเนี่ยพักตัวอยู่ที่กรอบแนวรับ uptrend line ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทบวกลบครับ
อ่านี่ถือว่าจริงๆ คือถ้าเราดูจากกราฟหลายคนก็จะบอกว่าถ้ายังไม่มีก็จะบอกว่ามันมันขึ้นมาเยอะแล้วมันนู่นมันนี่มันนั่นแต่ว่าดูจาก Catalyst แล้ว upside ยังเหลืออีกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะพี่เล็ก
ใช่นะฮะเรามองว่า กำไรปีนี้โดดเด่นจะโตประมาณกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฐานไม่เตี้ยเลย ปีหน้าก็ยังโตต่ออีกประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น พี อี ปีหน้าจะลดเหลือประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้า เท่า แล้วก็ยังสามารถรักษาโมเมนตัมการเติบโตระดับใกล้เคียง สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ด้วย เพราะฉะนั้น ในในคู่นี้เนี่ยเราเราชอบไปเปรียบเทียบกับตัวโอสถสภานะฮะ ตัวโอสถสภาเนี่ย จะโตช้ากว่านะ พี อี อาจจะต่ำกว่า แต่คู่นี้เราชอบตัวของคาราบาวมากกว่าครับ
ค่ะ จริงๆแล้วจาก พี อี สามสิบสอง เหลือ ยี่สิบห้า แปลว่าผลประกอบการเขาจะต้องแข็งแกร่งมากนะคะพี่เล็ก
ใช่ใช่เราเราประมาณอย่างนั้นครับว่ากำไรปีนี้จะโตประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตต่อ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีต่อไปโตต่ออีกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับนะที่โตดีต่อเนื่องก็เพราะว่าที่เรียนเนี่ยว่าเขาสามารถ ลดต้นทุนในส่วนของแพคเกจจิ้งนะครับได้ประมาณ สองร้อย ล้านจากการที่ทำสลากปิดขวดเอง แล้วก็ทำพวกอุปไอ้พวกลังในการขนส่งสินค้าเองนะฮะ ได้ทั้งคุณภาพที่ดีขึ้น แล้วยังสามารถลดต้นทุนได้ด้วย ปีก่อนหน้านู้นเขาก็ทำขวดแก้วเอง ก็ประหยัดต้นทุนได้ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทต่อปี นั้นมันไม่ได้มาจาก รายได้ที่โตอย่างเดียว แต่มาจากการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้นด้วยครับ
ค่ะ มาดูที่รับเหมาก่อสร้างบ้าง คุณผู้ชมถามถึงตัวซีฟโก้ค่ะ ทำไม คือช่วงนี้รับเหมาดูเงียบเหงาไปเลยนะคะพี่เล็ก
ใช่นะคือพวกรับเหมาเนี่ยเนื่องจากภาพใหญ่ๆเลยการที่เราเยียวยาโควิดเยอะนะทำให้ตัวหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมันใกล้เพดาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เข้าไปทุกขณะก็เท่ากับว่าเรามีรูมเหลือที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านเมกะโปรเจกต์เนี่ยได้น้อยลงไม่เหมือนก่อนโควิดตัวหนี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น เราเราเป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องนึงละสองเนี่ยการประมูลเมกะโปรเจกต์เนี่ยติดโลกเลื่อนมาโดยตลอดในช่วง หลายปีที่ผ่านมานะครับทำให้ flow ของงานที่จะออกมาเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะฮะอันนี้ก็เป็นห่วงนะฮะถึงแม้ว่า ซีฟโก้ เนี่ย valuation จะอยู่ในโซนถูกแล้วแต่ความไม่แน่ใจเรื่องงานประมูลที่จะออกมาไม่ต่อเนื่องเนี่ยทำให้กลุ่มรับเหมารวมถึงตัว ซีฟโก้ เนี่ยถูกขายและยิ่งในสถานการณ์ที่ การเมืองเริ่มมีคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องเสถียรภาพก็ทำให้หุ้นในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเซลงมาเยอะนะฮะซีฟโก้เองยังดูแข็งแรงกว่าตัวใหญ่นะครับอย่างตัวสเตคอนเนี่ยจะเห็นว่าเซหลุดลงมาเลยนะฮะแต่ตัวซีฟโก้ยังไม่หลุดครับ
แต่ว่าถ้าปัญหาเรื่องการเมืองยังยืดเยื้อการประมูลที่ที่จะมีออกมาก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนแปลว่ากลุ่มกลุ่มนี้ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะคะพี่เล็กแม้ว่าราคาจะถูกแล้วก็ตาม
ก็ไม่มีปัจ จริงๆ ซิฟโก้เนี่ยเราเราคิดว่าราคาที่ปรับลดลงมาเนี่ยอยู่ในเขตที่น่าจะเริ่มทยอยสะสมได้แล้ว
อืม
แม้ว่าสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยจะเป็นลบก็ตามทีครับนะคือถ้าถ้าดูเรื่องจังหวะการปรับตัวเนี่ยจากจุดต่ำสุดเนี่ยขึ้นไปสูงสุดตอนนี้ถอยลงมาประมาณครึ่งทางแล้วนะฮะจุดแย่ๆก็คือแถวบริเวณห้าบาทต้นๆครับถ้ามีโอกาสตรงนั้นอาจจะแบ่งไม้ซื้อตรงแถวนี้ส่วนหนึ่งแล้วถ้ามีตรงห้าบาทก็ซื้อส่วนที่เหลือครับ
อันนี้คือเราซื้อด้วย valuation ที่ถูก แล้วก็คาดหวังว่าจะมีการประมูลในอนาคตเหมือนเดิม
ใช่ นะ ใช่คือณปัจจุบัน backlog ที่มีอยู่เนี่ยประมาณสัก สองพัน ล้านเนี่ยก็มีเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยง operation ไปได้นะฮะแต่ว่าเนื่องจากงานเสาเข็มเนี่ยมันจะต้องมี backlog ใหม่มาเติมเรื่อยๆเป็นงานที่สามเดือนหกเดือนก็จะทยอยจบไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็รอลุ้นเนี่ยครับรถไฟฟ้าสีสายสีส้มตะวันตกนะว่าทางกลุ่มสเตคอนช.การช่างจะชนะไหมถ้าชนะคิดว่าตัวซิฟโก้คงเข้าไปรับงานในส่วนของเสาเข็มเจาะออกมาบางส่วนนะฮะหรืออย่างตัวอู่ตะเภานะถ้าเกิดได้เร็วอย่างวันนี้ก็มีข่าวว่าทางกลุ่ม
อืม
บี ที เอส ที่ได้สัมปทานตรงนี้ไปเนี่ยเตรียมที่จะรับมอบที่ดินแล้วก็คาดว่าการก่อสร้างจะเริ่มได้กลางปีหน้าอย่างเงี้ยก็คิดว่าตัวของซิฟโก้ก็น่าจะเข้าไปแบ่งงานบางส่วนออกมาด้วยเช่นกันดังนั้นเราเชื่อว่าถ้ามองสิบสองเดือนเนี่ยงานก็ยังมีออกมาได้เรื่อยๆนะฮะแต่หลายคนอยากจะเห็นภาพที่ยาวกว่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆที่ราคาเซลงมาโดนกลุ่มดึงลงมาเนี่ยเราคิดว่า valuation ตรงแถวเนี้ยเริ่มน่าสนใจแล้วครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่พี่เล็กมีพูดถึง บี ที เอส ด้วย คุณผู้ชมบอกว่าถ้างั้นเราเกาะไปกับรถไฟฟ้า เรากลับไปเกาะรถไฟฟ้าสำหรับ บี ที เอส ไหวไหมคะ
บี ที เอส โดยตัวมันเองโอเคนะเพียงแต่ว่าสั้นๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงการแกว่งอยู่สร้างฐานอยู่ดีนะฮะถ้าลงมาแถวๆใกล้สิบบาทก็จะเซฟขึ้นครับนะฮะตัวปริมาณของคนที่ใช้บริการตัว บี ที เอส ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะตัวการรับรู้รายได้ของสายสีชมพูสายสีเหลืองก็มาได้เรื่อยๆแล้วในส่วนของอุตภเปาถ้าเริ่มก่อสร้างได้ในกลางปีหน้าเป็นต้นไปภาพรายได้ตรงนี้ก็จะเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น บี ที เอส ก็เป็นหุ้นระยะยาวตัวหนึ่งที่ดีแล้วก็รอความชัดเจนเรื่องการต่อสัมปทานออกไปอีกสามสิบปีถ้ามีความชัดเจนตรงนั้นหุ้นตัวนี้ก็จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าตลาดครับ
อืม ค่ะ แต่จริงๆก็คือถ้า ถ้าไม่รีบร้อนอะไรจริงๆถามว่าความแข็งแกร่งของเขามีไหมมี แต่ว่าถ้ารอได้ก็รอแถวๆสิบบาทนะคะ
ใช่ครับอืม
ค่ะ เอ่อ จี พี เอส ซี คือโรงไฟฟ้าเงียบเหงามานาน อย่างที่พี่เล็กบอกคือเป็นเดือนเลย คือถ้าจะกลับมาหาโรงไฟฟ้าแล้วทยอยสะสม จี พี เอส ซี เป็นเป้าหมายได้ไหมคะ
ก็กราฟก็ไม่สวยอีกนะทำโลใหม่หลุดลงมา คือถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้จะสังเกตว่าโรงไฟฟ้าใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยเป็นทิศทางหาฐานอยู่นะฮะทุกตัวกราฟราชบุรีเอ็กโก ตัว จี พี เอส ซี ส่วนหนึ่งก็คือข้อกังวลที่ว่าปริมาณไฟฟ้าสำรองของบ้านเราเนี่ยสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็มีความกังวลว่าการทบทวน พี ดี พี สองพันสิบแปด เนี่ยจะมีการ ที่ชัดๆก็คือโอกาสที่จะเกิดการประมูล ไอ พี พี รอบใหม่เนี่ยคงไม่เห็นเร็วใน ห้า ปีข้างหน้า ส่วนของเดิมจะถูกทบทวนให้ลดละเลื่อนหรือเปล่า นั่นก็เป็นประเด็นที่ตลาดกังวลนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเติบโตคงต้องไปเติบโตจากข้างนอกละ เพราะข้างในเนี่ยมีปริมาณไฟสำรองเหลือเยอะมากนะฮะ แต่ถ้าเกมเปลี่ยนว่าเราเราเปลี่ยนเป็นขายไฟส่วนเกินให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ก็จะช่วยทำให้บรรเทาความวิตกกังวลตรงนี้ไป ยังไงอยากให้รอดู พี ดี พี สองพันสิบแปด ที่จะมีการทบทวนกันครับ
อันนี้คือรวมกราฟไปด้วยในในมุมมองเดียวกันเลยนะคะพี่เล็ก
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วเนอล่ะคะ เนอดูจะร้อนแรงมากๆเลย
อันนี้ไม่ได้จัดทำบทวิเคราะห์ไว้ครับ
บทวิเคราะห์
ก็ดูตามกราฟไปก็จะสังเกตว่าโอ้โหมันเบี่ยงแรงเหลือเกิน
<laughs>
นะฮะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่เล็กวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ มีคุณผู้ชมติดตามอยู่สองร้อยห้าสิบ
ครับยินดีครับ
ท่านขอบพระคุณพี่เล็กด้วยนะคะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งมุมมองจากพี่เล็กนะคะ พี่เล็กบอกว่าเอาล่ะ เราเห็นทุกอย่างเราเห็นในส่วนของปัจจัยต่างๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็เป็นมุมมองที่สะท้อน ในเชิง Fundamental นะคะ วันนี้ เราเรามีเวลาเราก็เอาจัด Fundamental กันไปให้เต็มๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราลงทุนเนี่ย แน่นอนว่าเราดูเรื่องของกราฟไปแล้ว เราก็ต้องดูเรื่องของ Fundamental ไปด้วยนะคะ เหมือนเหมือนอย่างที่เราดูตัวของ Zifco เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีมุมมองในเชิงของ Fundamental ให้คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยนะคะ เซตล่าสุดยังพยายามยื้อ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 อยู่แถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสาม อ๋อ ลืมบอกคุณผู้ชมไปว่า คืออันนี้เป็นเป็นผลที่ออกมาแล้วนักวิเคราะห์มีการทำการบ้านเพิ่มเติมแล้วมาวิเคราะห์ให้เราได้ฟังกันบทวิเคราะห์ก็ติดตามได้ในทุกโบรกเกอร์กับอีกหนึ่งช่องทางเมื่อวานนี้บอกคุณผู้ชมไปแล้วเรื่องของ Off Day Off Day ต่อเนื่องกัน อันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าเราดูยังไงแล้วดูยังไง นี่ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของตลาด ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของตลาด แล้วก็ไปที่ข้อมูลบริษัทจดทะเบียน เอ้ย ข้อมูลบริษัทหลักทรัพย์ คุณผู้ชมจะเห็น Off Day คลิกเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ เข้ามาที่หน้านี้ อืออือ ตอนนี้เป็นไลฟ์สดอยู่ของ ที ยู เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมถามถึงหุ้น ที ยู มา ลองเข้าไปเปิดฟังดูนะคะว่ามุมมองทิศทางของ ที ยู กำไรเขาไตรมาสสองออกมาดีแล้วเขาจะต่อเนื่องไตรมาสสามไตรมาสสี่ยังไง อันนี้คือฟังจากผู้บริหารเลยนะคะ อันนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ มาให้ข้อมูลอยู่ ส่วนที่มีไปแล้ว อันนี้คือมีไปแล้วจบไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปคลิกดูย้อนหลังได้ วันนี้ก็มีของตัว ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี มีของ Centel แล้วก็มี อาร์ พี ซี ของเมื่อวานนี้ก็ไล่ไล่มา วันนี้มีบางจากด้วย ของเมื่อวานนี้ก็ไล่ไล่มาดูย้อนหลังได้ทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ อ่ะ นี่ตอบคุณผู้ชมที่ ที่ถามมาว่าแล้ว แล้วเราจะเข้าไปกด เมื่อวานแค่ตารางไงเลยหาไม่เจอใช่ไหมคะ วันนี้เลยเอาตัว ตัวเข้าตัวลิงก์เข้าดูสดของ Opp Day มาฝากกัน ดู ดาวโจนส์ฟิวเจอร์สักนิดนึงล่าสุดอยู่ที่แถวๆนี้เนาะ ยังไม่ได้คือลงมานิดนึงแล้วก็ แล้วก็ rebound กลับขึ้นไป ขณะที่เซตบ้านเรา ตอนนี้ดาวฟิวเจอร์ บวกอยู่ ยี่สิบเอ็ด จุด ส่วนบ้านเราเนี่ย <laughs> อยู่ตรงจุดนี้พอดี แม้ว่าเมื่อวานจะมี new low แต่ตอนนี้ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉุดกันแถวแถวพันสาม เดี๋ยวจะพยายามจะพยายามหาวิธีคุยกับคุณปิง ถ้าได้ ถ้าได้จะได้คุยนะคะ เพราะตอนนี้คุณปิงอยู่ข้างนอก ถ้าไม่ได้ยังไงก็จะขออนุญาตคุณผู้ชมจบ รายการวันนี้แต่เพียงเท่านี้ คือคุณปิงบอกมาเมื่อกี้นี้เลยว่าอยู่ข้างนอกเลยยังไม่ได้คิดแผนไว้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะทำยังไงดีกับการจัดรายการเวลาที่มีแขกอยู่ข้างนอกแล้วใช้ซูมไม่ได้ <laughs> ยังคิดไม่ออก ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ มีปัญหาทะเลาะกับไอทีทุกวันเลย อ่ะ แต่แต่นี่เป็นฝากไว้ด้วยเป็นข้อมูลนะคะ เอ๊ะ วันนี้มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมอีกไหมหนอ อ่ะ ไม่มีละ ไม่มีละ ที่เหลือส่วนเรื่องการตั้ง condition order เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพยายามมาสอนคุณผู้ชม แต่ว่ามันจะต้องมีทำ ทำเขาเรียกอะไรอะ ทำ ทำกราฟให้ดู เขาเรียก ทำข้อมูลให้ดูว่าจะต้องคีย์ยังไง มันหมายความว่ายังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ทำ ทำสดๆเลยไม่ได้ ทำสดๆเลยไม่ได้นะคะ อาจจะได้ก็ได้แต่ไม่ถนัด เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมก่อน ขอเตรียมข้อมูลที่จะอธิบายให้ ให้ชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวมานำเสนอกัน อยากได้อะไรบอกมาค่ะ ถ้าทำได้จัดให้แน่นอนนะคะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ อันนี้ เดี๋ยว อันนี้ก่อน ปึ๊บ อยากแจก <laughs> อยากแจกกับคุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของ Money Station นะคะ อย่าลืมเข้าไปแชร์โพสต์รูปที่ได้ถือหนังสือสองเล่มนี้ แล้วก็อยากเขียนอะไรถึง Money Sta- Money Station เพื่อบอกเพื่อนๆของคุณผู้ชมบ้าง เขียนมานะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม แจกสองเล่มนี้ส่งตรงถึงบ้าน วันนี้สำนักพิมพ์ I am the best ส่งหนังสือมาให้ถึงที่บ้านละ ก็เดี๋ยวส่งต่อให้กับคุณผู้ชมนะคะ ว่างๆ เราก็อ่านหนังสือกันนะคะ น่าจะยังเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเดี๋ยวหาวิธีติดต่อคุณปิงก่อน ถ้ายังไม่ได้ยังไงลาคุณผู้ชมไปเลยณตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ